สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว นักวิชาการชี้ ประยุทธ์หมดอำนาจ ไร้ตัวตน สว.กล้าค้านดำริ ปมแก้รัฐธรรมนูญ รองศาสตราจารย์ดร.พิชาย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต นักวิชาการ คณะพัฒนาสังคม และสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ หรือนิด้า ในฐานะประธาน คณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย หรือครป.โพสต์ข้อความแสดงความเห็นทางการเมือง ประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญ ระบุว่า พลเอกประยุทธ์เคยแถลงว่าจะสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 แต่สว.กลุ่มหนึ่งที่ตั้งมากับมือและสส.บางส่วนของพรรคพลังประชารัฐกลับร่วมมือกันเสนอญัตติเพื่อขออนุมัติจากรัฐสภาให้ส่งเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ต่อศาลรัฐธรรมนูญตีความมีทางเลือกในการอธิบายเพื่อทำความเข้าใจเหตุการณ์นี้อย่างน้อย2อย่าง 1. กรณีพลเอกประยุทธ์ไม่รู้เห็นกับการกระทำของสว.และสส.กลุ่มนี้ก็หมายความว่าพลเอกประยุทธ์หมดอำนาจขาดบารมีทางการเมืองลงแล้วอย่างสิ้นเชิงทำให้คำพูดที่คนได้ยินกันทั่วประเทศไม่มีอิทธิพลใดๆต่อการกระทำของสว.และสส.กลุ่มนี้อีกต่อไปพวกเขาจึงทำเรื่องที่ส่งผลเสียหายอย่างร้ายแรงต่อภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์และทำให้พลเอกประยุทธ์กลายเป็นอะไรสักอย่างที่ไร้ตัวตนหากเป็นแบบนี้มีความเป็นไปได้ว่าสว.และสส.กลุ่มนี้จะประเมินว่าพลเอกประยุทธ์อาจอยู่ในอำนาจอีกไม่นานดีไม่ดีอาจไม่เกินวันที่2 ธันวาคมนี้ก็ได้พวกเขาจึงไม่ให้ค่าคำพูดของพลเอกประยุทธ์อีกต่อไป 2. กรณีพลเอกประยุทธ์รู้เห็นเป็นใจกับการกระทำของคนกลุ่มนี้ก็หมายความว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนใช้ไม่ได้อย่างยิ่งเพราะเท่ากับเป็นการสมคบคิดกันหลอกลวงประชาชนนั่นเอง แต่ผมคิดว่ากรณีที่2มีความเป็นไปได้น้อยน่าจะเป็นกรณีแรกเสียมากกว่าก็ต้องดูกันต่อไปว่าสมาชิกรัฐสภาที่เหลือจะลงมติอนุมัติให้ส่งญัตตินี้ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่ หากไม่อนุมัติก็แสดงให้เห็นว่าสมาชิกส่วนใหญ่ของรัฐสภายังมีสำนึกผิดชอบชั่วดีรู้ร้อนรู้หนาวกับวิกฤตของบ้านเมืองไม่เต้นไปตามการกระทำและเจตนาที่น่าสงสัยของกลุ่มสวและสสที่เสนอญัตติแต่หากอนุมัติผ่านไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก็แสดงว่ามีกลุ่มอำนาจรัฐมีเจตนาแตกหักเพื่อรักษาตำแหน่งและอำนาจเอาไว้โดยไม่สนใจใยดีว่าผลที่ตามมาจะสร้างความเสียหายแก่สังคมมากเพียงไร ได้แต่หวังว่าสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่จะมีสำนึกรับผิดชอบต่อบ้านเมืองและสันติสุขของประชาชนโดยร่วมมือกันอย่างแข็งขันเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ